สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีเป็นยังไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะทางพุ่นเป็นจังไดพ่อ
โอเค อะ
ทางพุ่นล่ะเป็นจังได
โอ้ดวกดวก
<laughs>
โอ้ค่อยสบายดอกแต่ว่าดวก
จ้า
ที่ไหนเรียกเข้ามือเขาคักเขาเนี่ยเดี๋ยวงั้น
แม่นบ่พ่อ
เอ้ยเรียกน้อยเขาทั้งสามสี่ข้าง
ปาด
เรียกล่ามันยังมาเขาสี่หกตรงๆ
บ่แม่น เอฟ ซี รวยแล้วบ่พ่อ
มาจักโอ้โหเขาบอกบอก
<laughs>
เลขหกคู่เขาสามคู่
จ้า
เลขน้อยก็ได้
อืม
อืมเลขจับคู่ล่ายังมาน้อยอีกคู่หนึ่ง
จ้า
เออไข่ตัวละพอได้กินอยู่ด้วยกันนำมันเนาะ
แม่นจ้าพ่อ
ย่ามันมามันก็มาแบบรถดุยเลยว่ะ
อืม
ย่ามันขี่ขานมันก็บ่มาคือว่าเนี่ยนี่ก็ได้
เอาอีกแน่เด้อพ่อมื้อนี่
นอนเว้นกับบ่ตื่นเนี่ย
<laughs>
เอาอย่างนี้เรามือนี้ เรียกงามอยู่
จ้าพ่อ
เด่นวิ่งรูด
จ้า
แปดกับเก้า
ลาวเด่นวิ่งรูดแปดกับเก้าค่ะ
แปดสองเก้าสองหกสอง
แปดสองเก้าสองหกสอง
สามแปดสามเก้าสี่ห้า
สามแปดสามเก้าสี่ห้า
สามตัว
จ้า
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
วันนี้เอาไปสี่คู่
จ้า
สี่ตัว ถ้ามันแตกสามตัว ไปที่ตัวกัน
จ้าพ่อ
สี่หนึ่งหนึ่งแปดสี่แปด
กันไปที่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดสี่แปดค่ะ
สี่แปดอ่ามีเหลืออะไรเหลือเก้าเสียน
จ้าพ่อ
อ่าเสียนก็มีสี่สี่สี่ห้าสี่หก
สี่สี่สี่ห้าสี่หก
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่สามห้าสามหก
สองสี่สองห้าสองหก
สองสี่สองห้าสองหก
เน้นไปที่เลขสอง
เน้นไปที่เลขสองค่ะ
สองสี่กับสองห้ากับสองหก
โอ้ หนูก็มักอยู่พ่อมื้อนี้หนูมักสองสี่สี่สองนี่ล่ะ
เอ๊ะละเรียกแจ้งบุญวัฒนาดอก
<laughs>
มักเนาะคนมามันสิบอกให้ตัวเฮามัก
แม่นบ่พ่อ
อืมคันเฮาบ่ดวงดีอีหลี
อืมคือวางสันเนาะบานนี่
เออนั่นแหละขาดวงดีเนาะขาดวงดีก็ซื้อ
จ้า
ไอ้ที่บอกว่ามันสิดีหรือบ่ดีเนาะดวงก็ได้
แม่นจ้าพ่อ
เพิ่นบ่ได้ว่าเจ้าสิดวงดีเด้อสิถือเลขบ่ว่าเด้
จ้า
มันก็ต้องเสี่ยงเอาเบิดละได้ก็ได้ ถ้าถือก็แสดงว่าดวงดีส่วนเนี่ย
จ้า
กันบ่ถือก็เอางวดใหม่
แม่นจ้า
ก็เนาะ อยู่ว่าจังได ที่นี่เหลืออะไรน้อย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยเด่นวิ่งกระโดดห้ากับเจ็ด
นอยวิ่งรูดห้ากับเจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสามห้าเก้า
มีห้าหนึ่งห้าสามห้าเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้า
กันไปที่หนึ่งสามเก้า
กันไปที่หนึ่งสามเก้าค่ะ
นั่นแหละหมุนเอากันไปจากมากกันไปเจอใดก็ได้
จ้า
อืมกันจากสี่บ่หลายตัวก็ อันน่ะ แต่ว่าก็ซื้อไปเบิ่งก็ได้กำไรอยู่แล้วตัวละสองบาทก็ได้กำไรอยู่ มันออกอยู่แล้วไง
จ้าพ่อ
อืมนี่นี่น้อยเดินกำลังเดินดีเดินดีดี เมื่อลูกหันเลขหกคู่กับมาสามคู่ก็เอาตัวเนาะ
จ้าพ่อ
อืม มาถึงหาเก้ามาถึงเจ็ดหนึ่งมาถึงสามเก้าหัน
อืม
มาเป็นสเต็ปสเต็ปเลย
จ้า
อืมเมื่อนี่ก็มาลงตัวเก่าอีกได้นี่ ลงตัวเก่าได้นี่
จ้าพ่อ
หาเก้าก็มีเจ็ดหนึ่งก็มี คาดว่ามุนปุยเรามาแรงเลย
อืม <laughs> คือบอกเป็นตะมันแท้นอบานนี่
มุนปุยอีกแล้วเหล็กมือเนี่ยเงือดแด้หรือเงือดเงือดเหล็กแด้
จ้า
หรือว่าคนทิ้งลูก
<laughs> แรกยังมาออกอยู่สิ <laughs> คนเชียงลุกไปฐานแล้วมันบ่พ่อ
ไว้บัวแล้ว ยำบังเกอร์ไว้นี่เขายังสู้รบกันอยู่
จ้า
ขุดหลุมพอไว้เด้
คุดแล้วบ่พ่อ
พอได้ลงปั๊บเลยเด้กันกันหนัก
โอ้ ย
มา
<laughs> อยู่ไก่เฮาอยู่ดิพ่อ
หัวจักแล้วเอาแน่นอนได้บ่เนาะขีปนาวุธมือว่ายิ่งไกลเด้
จ้า
หามันเปิดมาบ้านเฮาให้จังได๋
โอ้โอ้หาลวงว่าปีสิบ่พ่อ
ว้ายแม่นแล้ว
<laughs>
หาเขายิงขึ้นไปคาเครื่องข้อมันเออเลยจะได้มันอวยมาตั้งเฮา
โอ้เป็นไปได้อยู่เด้ล่ะเนาะพ่อเนาะ
ว้ายเครื่องคอมพิวเตอร์มันเป็นได้เบิดแล้วเนาะ
จ้า
เออ เออมันนอกปั๊บมาแล้วห่วย หันไปทางไหนก็ไปทางนั้นเด้
จ้าพ่อ
เออ ออกเป็นนิทานไปได้ดิ อ้าวจับเรียกชุดดูซิสักครู่สักชุด
จ้าพ่อ
สองแปดสี่แปดหกสอง
สองแปดสี่แปดหกสอง
เออไล่ลงมาตามนั่นแหละ แปดสี่แปด
อืม
หกสอง
จ้า
สี่แปดหกสอง
จ้าพ่อ
แปดหกสอง
จ้า
หกสอง
จ้า
นั่นแหละ
อืม
มันจะออกนี่ชุดสามตัวนี่แหละชุดสามชุดชุดชุดใหญ่นี่แหละมือนี่
อื
คืออยู่
ม
อืม ตรงมาละนี่ชุดใหญ่นี่คู่หนึ่งอันนี้
ออกชุดใหญ่เลยบอกพ่อ
เหมือนชุดใหญ่ได้แหละ
<laughs>
ออกชุดหน่อยมันบอดีใจจ้ะ เอามันชุดใหญ่ไปโหลด
จ้า
ปีนี้เลขรถพามาวันนี้ก็สวยงาม
จ้าพ่อ
เปิดห้านมันแรก
อืม
ก็จูงรถแตงแตงมาเมื่อเช้านี้ตายคอรอ
จ้า
สองสี่สี่หก
สองสี่สี่หก
เป็นยังคือเมื่อมาถึงหมดก่อนเนาะ
อุ้ยแม่นอีหลีเพิ่นคือบ่จูงมาแต่วันพุธพ่อ
บ่ได้เปิดเขาก็โทรมาอยู่นะแต่ว่าบ่ได้เปิดห้างไง
อ๋อคันนี้บ่พ่อ
แม่นก็โทรมาจากที่มือพุ่นละมือ
โอ้ ย
มือเลขมือวันเลขออกว่าหันละ
จ้าจ้า
วันพุธนั่นเออวันพุธแม่น
อ๋อพ่อค่ายากอันนั้นเนาะ
เอาจัดงานอยู่ในเขาโทรหาอยู่ในวัดพุ่นเนาะ
จ้าพ่อ
นี่แหละมาเมื่อเช้านี่ขั้นนี้คักๆเลย
โอ้
สองสี่สี่หกสามตัวไปเปงเลย
จ้า
อืม นี่แหละจังว่าบ้ามันคือผิดเพี้ยนจังวะ
อืม <laughs>
อันทั้งหมดมีงานมีหยังบ่ว้ายได้สามตัวไปเปงเลยแหละ
จ้าพ่อ
เออนั่นที่แหละเอามือนี่มันก็จ่อของเราแล้วนี่
แม่นจ้าแม่นจ้า
เออ สองสี่นี่ก็ระวังยากอยู่เด้อมือนี่
จ้าพ่อ
อืม เห็นบ่นี่เลขชุดเลขเก้าเสียนก็มีสองสี่นี่ ห่วยคืออยู่เด้
อืม คืออีหลีพ่อ <laughs>
เสียนมันสิออกสองเอ้ยสองสี่สี่นั่นสิก็ได้เห็นบ่
จ้า
มันเป็นไปได้เบิดล่ะ สี่สี่สองอย่างนี้ก็ได้เด้หกสี่หกสี่สองสี่นี่ก็ได้เนาะ
จ้าพ่อ
เออตัวเก่ามันกลับกันไปกลับกันมาอยู่เนาะ
แม่นจ้า
จังซั่นแหละเลขลาวมันเอา จะกินหัวเฮานี่ล่ะ
จ้าพ่อ
มันเตียตื่นบ่ได้เลขเลขลาวนี่
โอ้
มันก็กลับไปกลับมาออกอยู่หั่นละซ้ำเก่าบาดนี้พอออกไปแนงวดสองงวดสามงวดมันก็ทิ่มตัวเก่าหนีบัด
จ้า
มาหันค่าอยู่ที่มันยังเอาเลขแปดไปอยู่
จ้าพ่อ
แปดหาว่าแต่โอ้ จริงวะ ใครตัวละมึงโอ้ตัวเขาวิ่งแปดที่ต้องหันเนาะ
แม่นจ้าแม่นจ้า
อืมก็พอได้อยู่พอได้กิน ไปวิ่งก็พอได้
ล็อกเก้าเซียนนี่เขามาหลายงวดแล้วพ่อ
เออกำลังเดินดี
จ้า
อืมเดินต่อไปเรื่อยๆน่ะ
จ้าพ่อ
เพราะช่วงนี้มัน อะไรอะไรมันก็ลงตัวมันก็โอเค
จ้า
งานการก็ผ่านไปด้วยดีทีนี้ก็เหลือแต่รับทรัพย์
จ้าพ่อ
อ่อนตัวเนาะ สิ่งร้ายๆผ่านไปสิ่งดีๆมันก็ต้องเข้ามา
แม่นจ้า
อันแหละ มันไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายตลอดไป
จ้า
อืมมีดีแล้วก็ต้องมีเลว มีเลวก่อนนี่มันดีแล้ว
จ้าพ่อ
อืมมันจะได้โกยเงินโกยทอง
อืม
เนี่ยเป็นสันตัว มีสุขมีความสุขบั้นปลาย ว่า
จ้า
อืม กันบ่มีความสุขบั้นปลายก็เตยโศกซะเนี่ย
จ้าพ่อ
อืม เขามาบ่มีเงินบ่มีลูกเบิ่งมีบ่มีไผดูแลตายแล้ว
จ้า
เออสิไปเฮ็ดจังได หอยข้อใส่คือตอนเนี้ย
โอ้ย
ตอนตัว นะเจตนามาโดนล่ะไว้พ่อในก่อน
จ้าพ่อ
อืมขอให้มีความสุขความเจริญผู้ใดก็ได้มื้อแลงนี่ขอให้ร่ำให้รวยซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ออกให้ถือหวยรวยเบอร์ให้ได้เงินได้ทองเงินไหลกองทองไหลเข้า ตัวดีมีแห้งได้เงินได้ทองใส่กันสู่คนโซเด้อครูหูทุกคนเด้อสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
โชคโชคมันมัน
สาธุจ้า
ครับ